สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูนะครับ อ้อยสิงคโปร์ลายไผ่นะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มจะขึ้นข้อนะครับนี่เพิ่งเริ่มจะขึ้นข้อนะ ก็ จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำ น้ำแบบ น้ำล้างถ้วยล้างจานไหลมานะครับไหลมาลงตรงนี้กรณีก็คือไม่ต้องรดน้ำนะแต่ว่าข้อเสียก็คือหญ้าจะขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็พอดีช่วงนี้ส่งตะไคร้เยอะหน่อยก็เลยเอานี่ จะเห็นว่ากองใบตะไคร้เยอะนะครับเอามาคลุมหญ้าไว้นะครับ แล้วก็ อืม เดิมทีกอนี้เนี่ย เดิมทีก็คือปลูก ชำในอ่า ชำในถุงเพาะชำเนาะแล้วก็ย้ายไปปลูกในกระถางสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่า มัน คือกอมันใหญ่เกินไปแล้วก็สารอาหารไม่เพียงพอก็เลย ย้ายย้ายนะครับย้ายมา ย้ายมาลงดินดีกว่าแล้วก็พวกต้นเดิมเนี่ยมันจะต้นเล็กนะต้นเดิมมันจะไม่ค่อยโตเนี่ย มันจะใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยโตหรอก แล้วก็ตัดทิ้งไปหมดแล้วอันนี้ก็คือชุดใหม่อันนี้ก็คือตอถ้าถ้าเปรียบเทียบก็คือตอสองนะครับนี่ ตอสองที่เกิดจากการปลูกลงดินนี่ ต้นนี้จะจะโตเอ่อ จะโตกว่าเพื่อนนะครับนี่เริ่มขึ้นข้อหลายข้อแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า ข้อที่หกนี้จริงๆก็แกะกาบได้แล้วนะแต่ว่าไม่แกะ นี่ นะครับลวดลายเขาก็จะประมาณนี้นะนี่เห็นไหม ลายเขาจะสวยมากเลยนะมันจะเป็นสีเหลืองตัดกับเขียวนะครับ อันนี้คือสิงคโปร์ลายไผ่นะ แต่ตาเป็นอ้อยที่แบบตาแบบตาจะเล็กมากนะครับ ตาอ้อยจะเล็กมากเลยนะสิงคโปร์ลายไผ่เนี่ย นู่นนะครับอีก ลำหนึ่ง นี่ลำนี้ก็ เห็นข้อแล้วขึ้นข้อแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จริงๆก็แกะกาบได้แล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยอยากจะแกะนะครับ เพราะว่าถ้าแกะกาบไวเนี่ย ตาเขาจะเล็กเกินไปตาจะไม่ค่อยโตนะ แล้วมันก็จะ เอ่อเวลาไปชำเวลาไปเพาะมันจะ เกิดยากนะครับเป็นอ้อยที่เกิดยากโตช้า นี่ เดี๋ยวซูมตาเขาให้ดูนะ เห็นไหมครับตาแบบตาอ้อยเล็กมากเลยนะ นี่คือ สิงคโปร์ลายไผ่นะครับ นี่เดี๋ยวแกะกาบอันนี้ให้ดูก็ได้ นี่ นะครับ สวยมากเลยนะ โอเคครับผมวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะ คือกออื่นๆก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก เพราะว่า อืม โดนปลวกโดนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ถ้าให้น้ำไม่เพียงพอหรือให้น้ำไม่ค่อยถึงอะไรเงี้ย มันก็จะมีปัญหาไม่ค่อยโตนี่ มีลายที่กาบที่ใบด้วยนะครับ เห็นไหมลายด่าง สวยนะครับ เป็นอ้อยอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สวยมาก โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ